เรามาดูกันที่ซีรีส์ดีกว่าค่ะ ที่กำลังจะปรากฏทางช่อง สาม ของเรานะคะ ชื่อว่า Me Always You รักวุ่นวายยัยตัวป่วนค่ะ เรื่องนี้นะคะได้พี่เป้อารักษ์ค่ะ กับฟางธนันทรนะคะ มาประกบคู่กัน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ไทยเรื่องแรกนะคะ ที่จะได้ออกอากาศพร้อมกัน สอง ประเทศค่ะ นั่นก็คือประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนค่ะ Me Always You ค่ะ รักวุ่นวายยัยตัวป่วน เป็นซีรีส์แนวรักโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ ผลิตโดยบริษัท Century UU บริษัทผลิตซีรีส์ภาพยนตร์ และสื่อบันเทิงชั้นนำของจีนค่ะ ภายใต้การดำเนินงานของบอสใหญ่อย่างหลี่ฝูเต๋อนะคะ โดยเรื่องนี้เนี่ยได้เป้อารักษ์ค่ะมาประกบคู่กับฟางธนันทรแห่งวงเฟฟางแก้วค่ะ มานำแสดงแล้วก็เล่าเรื่องราวความป่วนของเพื่อนสนิทคู่หนึ่งนะคะ ระหว่างยายลูกเป็ดขี้เหร่กับชายหนุ่มที่เป็นเออรักแรกของกันและกันตอนเด็ก แล้วก็มีเหตุการณ์ค่ะที่มาทำให้ทั้งคู่เนี่ยจะต้องแยกย้ายเหินห่างกันไป เมื่อทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้ง ก็ต่างฝ่ายยังไงคะจำกันไม่ได้ค่ะ ก็เลยมีเรื่องป่วนๆเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งนี่คือครั้งแรกที่เราจะได้รับชมตัวอย่างของซีรีส์เรื่องนี้ พร้อมกับเสียงของพระนางเรื่องนี้กันด้วยไปชมกันค่ะ
แกช่วยไปเจอเขาอีกครั้งได้ปะ
ตลกและแกกับฉันนี่มันคนละคนกันเลยนะเว้ย
เขาคงคิดว่าฉันเป็นเหมือนตอนเด็กๆอะฉันแค่อยากช่วยเติมเต็มความรู้สึกเขาอะ
พลอยไพลิน คุณนี่มันตัวถ่วงนะชัด
ลืมไปให้หมดเลยนะที่ฉันเคยหลงผิดคิดว่าไอ้กวินเนี่ยเป็นรักแรก
ใจคุณคิดอย่างแต่ทำอีกอย่างหนึ่งคุณเองก็รู้ว่าพลอยรักกวิน กวินเองก็เป็นรักแรกของพลอย
ผมถึงรู้สึกคุ้นเคยกับคุณมากๆ พลอยไพลินตัวจริงคือใคร ในเรื่องรับบทเป็นกวินครับ เคยเป็นเด็กอ้วนที่แบบไม่มีความมั่นใจในตัวเอง โดนกลั่นแกล้งนะครับ แล้วก็ ต้องพลัดพรากกับนางเอกที่คอยช่วยเหลือเขาตอนเด็กๆไป โตขึ้นมาเขาก็เลย rebrand ตัวเองครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ production ดีที่สุดตั้งแต่ผมเล่นมานะครับ ผมก็น่าจะเป็นหนึ่งในสองเรื่องที่ดีที่สุดตั้งแต่เล่นละครมาครับ
ค่ะในเรื่องนี้นะคะ ฟางก็รับบทเป็นพลอยหรือว่าพลอยไพลินค่ะพลอยเนี่ยก็จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แล้วก็นิสัยเนี่ยเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบสดใสคืออยากให้ทุกคนรอบข้างของเราเนี่ยมีเสียงหัวเราะตลอดเวลา คิดอะไรแล้วก็จะแสดงออกไปเลยอะไรอย่างนี้คือพลอยเนี่ยเขาจะมีลักษณะแล้วก็บุคลิกที่แตกต่างจากคนปกติทั่วไปในโลกใบนี้ คือเหมือนกับเขาหลุดออกมาจากเป็นตัวการ์ตูนหลุดออกมาจากเทพนิยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
อืม แล้ววันออกอากาศวันแรกนะคะ พระนางก็จะมาร่วมพูดคุยกับเราในข่าวสามสีด้วย
ใช่ ก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความน่ารักน่าดูมากๆนะคะ และแน่นอนว่าในประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
คุณจะได้รับชมซีรีส์เรื่องนี้ผ่านทางหน้าจอช่อง สาม กด สามสิบสาม ทุกวันศุกร์เวลา
ค่ะ
ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ และวันเสาร์เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีถึง ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีค่ะ ย้ำกันอีกครั้งเริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ส่วนในประเทศจีนจะออกอากาศทางช่องอันฮุยทีวีค่ะ ซึ่งเป็นช่องทีวียักษ์ใหญ่ของประเทศจีน ที่มีผู้ชมกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน และยังจะออกอากาศผ่านมีกูวิดีโอนะคะแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งรายใหญ่ชื่อดังของจีนอีกด้วยก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ
อืม
น่าติดตามชมมากครับ
จริง
อ่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้าคุณซีฉัตรประวีค่ะ มีเรื่องราวล้ำๆมาฝากกันเช่นเคย